จบงานคาน ช่องที่ ขอจบงานล่างคานช่องที่16ล่างสีเหลืองไว้เฉยยังไม่ได้ถมทอง <laughs> เอา ล่างสีเหลืองไว้คานช่องสุดท้ายเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่า จะถมเสร็จไหม <laughs> ขอนอนแล้วครับตอนนี้ตี 37 เก็บของแล้วโอ้โห iPad เปื้อน สีเต็มหมดต้องเช็ดแล้ว <laughs> ครับฝันดีครับ ก็จบงานคาน ช่องที่ ขอจบงานล่างคานช่องที่16ล่างสีเหลืองไว้เฉยยังไม่ได้ถมทอง <laughs> เอา ล่างสีเหลืองไว้คานช่องสุดท้ายเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่า จะถมเสร็จไหม <laughs> ขอนอนแล้วครับตอนนี้ตี 37 เก็บของแล้วโอ้โห iPad เปื้อน สีเต็มหมดต้องเช็ดแล้ว <laughs> ครับฝันดีครับ อัดวิดีโออีกกดผิด ขอจบคานด้านที่1ของช่องที่16ครับ ตัวเอกของช่องเป็น ขอจบงานถมทองนะพูดผิดจบงานถมทองแค่ด้านเดียวเองวันนี้ เป็น คชสิงห์กับนกหัสดีลิง เป็นนกลากวิญญาณนะตัวนี้ หัวเป็นช้างตัวเป็นหงส์นกหัสดีลิง หน้าขบตัวปล่อยลายแล้วก็คชสิงห์ ครับผม ช่องแรกของช่องที่16ถมทองเดี๋ยวมาดูด้านที่2ของการถมทองกันนะของช่องที่16 <laughs> ทำงานแล้ว
อ่ะ แจม แจมนะนักกันนะ
จบคานด้านที่สองครับ เป็นหงส์กับสิงห์ครับ คานด้านที่สอง นี้ด้านที่หนึ่ง แบตจะหมดแล้วอย่าดูคานด้านที่สามกันนะของช่องที่16กัน เดี๋ยวมาดูงานครับ ขอจบงานคานช่องที่3ของช่องที่16คานด้านที่3ของช่องที่16แต่ยังไม่ได้ตัดหน้าเทพนะ กับใส่ตาหน้าขก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใส่กัน เหลือถม ช่องเนี้ยช่องที่4พรุ่งนี้มาถมกันให้เสร็จครับเหลือช่องเดียวครับ ช่อง1เสร็จแล้วช่อง2เสร็จแล้ว นอนกับหลวงพี่แล้วเมื่อก่อนเขาเป็นพระนะตอนนี้สึกแล้วแต่ยังติดเรียกหลวงพี่แลอยู่ <laughs> นอนแล้วครับทุกคน พรุ่งนี้ลุยต่อจะได้กลับบ้านไหมเนี่ย <laughs> ไม่ไหวแล้วร้อนก็ร้อน ขอจบคานช่องที่16นะ ตัวเอกของช่องคือนกหัสดีลิงนกลากวิญญาณหัวเป็นช้าง ตัวเป็นหงส์นะ คู่กับ คชสิงห์ ด้านที่สองก็ เป็น ด้านที่สองของช่องที่6เป็นหงส์ กับสิงห์ด้านที่3เป็น ยักษ์กับ เทพ ด้านที่4เป็น ลิงหนุมานกับ เฮลากับพญานาค ขอจบงานช่องที่16ครับ ขอบคุณป้านวลที่ทำพื้นอย่างดี <laughs> ให้เขียนนะ <laughs> อยากได้พื้นทาสีบ้านก็ติดต่อป้านวลนะวัดสะพานช้าง <laughs> กลับบ้านแล้วครับจบงานช่องที่16ครับเพิ่งอาบน้ำมา <laughs> กลับบ้านแล้วครับ